เป็นไงฮะ เป็นไงฮะเหมือนไหมฮะซากุระกิมะด้วยนะครับ <laughs> น่าตกใจครับ
どうもこんばんはすごいジャパンวันนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดๆ เพราะฮิโรซังจะพาขับรถเที่ยวญี่ปุ่นแบบยาวๆกับ road trip 4 วัน 3 คืน โดยจุดเริ่มต้นในครั้งนี้อยู่ที่โยโกฮาม่าบ้านเกิดของฮิโรซัง ขับรถเลาะริมทะเลเที่ยวไปเรื่อยๆแบบ no plan ค่ำไหนก็นอนนั่น โดยมีเป้าหมายสุดท้ายอยู่ที่เมืองฟูจิโนมิยะจังหวัดชิซุโอกะ บ้านปัจจุบันของฮิโรซังนั่นเองค่ะ ทริปลุยๆ ครั้งนี้จะเป็นยังไง แล้วฮิโรซังและทีมงานจะเอาตัวรอดจากทริปที่ไม่ได้วางแผนในครั้งนี้หรือไม่ ติดตามทั้งหมดได้ในรายการซูโกยเจแปนรายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุ่นในแบบที่คุณสัมผัสได้แล้วต้องร้องว่าสุโกย สนับสนุนโดยบัตรเครดิต AEON J Premier Platinum คุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าฮิโรซังหายไปไหนทำไมถึงปล่อยให้ทีมงานเดินทางกันตามลำพัง ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะตอนนี้ฮิโรซังไปรออยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วจ้า โดยทิ้ง message กับทีมงานไว้ว่าให้ไปเจอกันที่โยโกฮาม่าแค่นั้นเอาแล้วสิคะงานนี้มีแค่คุณตากล้องและผู้กินตับ ผู้กำกับเดินทางไปเพียง2หนุ่ม ไร้เงาสาวๆอย่างน้องตัวสั้นที่1ตัวสั้นที่2และรินจังแบบนี้ตามมาเอาใจช่วย2หนุ่มกันค่ะว่าจะไปถึงที่หมายได้ไหมนะไฮมินาซังกัมบัตเต ดูแล้วงานนี้นะคะเหมือนจะไม่ยากอย่างที่คิดนะคะเพราะว่าการเดินทางที่ญี่ปุ่นถือว่าสะดวกมากออกมาจากสนามบินปุ๊บก็แค่มองหาเคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋ว Airport Limousine Bus สีส้มๆแบบนี้ก็สามารถเดินทางไปถึงโยโกฮาม่าซิตี้แอร์เทอร์มินอลหรือที่คนญี่ปุ่นเรียกกันติดปากว่า YCAT ได้ภายในต่อเดียวว่างานนี้ก็กินหมูสิคะ นอกจากรถไฟแล้วการเดินทางด้วย Airport Bus ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สะดวกมากๆเลยค่ะ การเดินทางด้วยวิธีนี้ยังไม่ต้องคอยแบกสัมภาระวิ่งเปลี่ยนขบวนไปมาให้วุ่นวายสำหรับค่าโดยสาร Airport Bus จากสนามบินนาริตะไปยัง YCAT อยู่ที่คนละ 3,600 เยนเผลอแป๊บเดียวสองหนุ่มก็เดินทางมาถึง YCAT ที่โยโกฮาม่าแล้ว ว่าแต่ไหนล่ะคะคุณพิธีกรของเราไปรออยู่ตรงไหนนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮิโรซานครับสวัสดีครับทีมงานทุกคนเย้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นอนมาครับ
นอนมาเหรอว่างฝนตกครับ <laughs> Welcome ครับ welcome ครับ บาดเจ็บนิดนึง
すごいในที่สุด mission complete แล้วจ้า ครั้งนี้ดูเหมือนฮิโรซังจะประเมินความสามารถของสองหนุ่มต่ำไปหน่อย เอาเป็นว่าครั้งหน้าอากิขอยากกว่านี้แล้วกันนะคะสามหนุ่มรวมตัวกันได้แล้ว ต่อไปก็ลุยเที่ยวกันเลยจ้า
ฝนตกกันนะวันนี้นะ ก็เราก็จอดรถที่นี่ Bay Quarter นะครับที่โยโกฮาม่าครับ bus terminal เมื่อกี้นะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับ มาถึงที่นี่ ผมมาที่นี่นะครับ เพราะว่า ซื้อร่ม <laughs> ซื้อร่มครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เดี๋ยวกล้องเสีย <laughs> เราเปียกด้วยนะครับอุณหภูมิวันนี้นะครับ8องศาแล้วครับ <laughs> 8องศานะ อันนี้เท่าไหร่นะ10เซนต์635เยน650เยน ยาวไหมแต่อันนี้ไม่ see-through มุมไม่เห็นหน้าผม เอาฟันนี่เหรอ <laughs> see-through ดีไหม see-through จะได้เห็นหน้าชัดๆ อันนี้ see-through โอ้ใช่ ใสๆเลย อันนี้ดีกว่าจะได้รอ
หลังจากทีมงานเดินทางจากเมืองไทยมาเหนื่อยๆนะคะ ก็ต้องหาเสบียงมาเติมพลัง เข้าคอนเซปต์กินเป็นหลักเที่ยวเป็นรองของฮิโรซัง ก็กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องสินะคะ
ได้แล้วครับ <laughs> ได้แล้วครับ เมื่อกี้ใช้ โอเค1,500ใช่ไหม1,401บาททำไม <laughs> ผมปิดให้เงินบาททำไม โอเคครับในการถ้าอย่างนั้นเราไป พร้อม <laughs> พร้อมนะครับ ไปกันครับ
สถานที่ที่ฮิโรซังเลือกมาฝากท้องครั้งนี้ก็คือเบควอเตอร์ห้างสรรพสินค้าชื่อดังที่เต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหาร คาเฟ่มากมายที่ชาวโยโกฮาม่ารู้จักกันดี และเป็นที่ที่ฮิโรซังแอบมาบ่อยๆ ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆด้วย สงสัยอยากจะรำลึกถึงบรรยากาศเก่าๆสินะคะฮิโรซัง เบควอเตอร์นั้นยังเป็นที่ตั้งของซีบัสเรือท่องเที่ยวที่คุณสามารถล่องเรือพร้อมกับชมวิวเมืองโยโกฮาม่าจากผิวน้ำในมุมที่ต่างไปเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้เมื่อมาเยือนโยโกฮาม่าเลยค่ะ
ที่นี่สวยนะ Bay Quarter ครับ คือ นี่แหละครับ ถ้ามาจากสนามบินนะฮะ รถบัส limousine bus จะถึงตรงนี้ครับ ใต้ตึกโซโก้แล้วก็เราก็เดินมาได้เลยเพื่อนี่ทะลุตรงนี้ได้เลยครับ ขึ้นสะพานตรงนี้ นะครับ มาถึง Bay Quarter แล้วครับและข้างในนี้นะครับ มีร้านอาหารนะครับ เยอะแยะเลย ร้านกาแฟน่ารักน่ารักเนาะ บริการกาแฟฟรี ฟรีครับ อร่อยครับ ผมไปฝ่ายนี้นี่เริ่มไปเพื่อนทำกับทำอะไรอยู่ครับ พวกเรามาได้แล้วอยู่นานไปไหม <laughs> เวลาเมื่อกี้โคกาแฟเนี่ย <laughs> ยิงมาก่อนเลยยิงมาก่อนเลยครับ เดี๋ยวนี้เด็กเด็กญี่ปุ่นก็คนเยอะหน่อยนะฮะเพราะว่าหน้าหนาวอะฮะ
หลังจากเดินเลือกอยู่นานสองนานนะคะ สุดท้ายก็มาจบที่ร้าน Aloha Table ร้านนี้ ว่าแต่ร้านนี้มีอะไรกินบ้างนะ
อะไรดีเนี่ย คนญี่ปุ่นชอบฮาวายนะ แล้วก็มีเซตอย่างเงี้ย สไตล์ฮาวายเนาะ
วิวมันดีบรรยากาศมันได้ มาถึงแล้วก็ต้องจองโต๊ะริมหน้าต่างแบบนี้ ช่วงหน้าตามมาดูกันว่าอาหารฮาวายในประเทศญี่ปุ่นจะออกมาหน้าตาอย่างไร続きは CM の後です。สนับสนุนโดย www.sugoijp.com
มาแล้วครับ อาหารฮาวายอันครับ เป็นยังไงบ้าง อาหารสุขภาพเหมือนกันนะ เนาะอาหารสุขภาพเหมือนกัน แล้วก็ รถ terminal นะ รถบัสจอดตรงนั้นอะเรามาแค่เดินมา 300 เมตรนะ ผมแนะนำที่นี่เพราะว่า Bay Quarter นี่นะครับ รอบๆ เป็นกระจกแบบนี้ครับนะ นั่นที่ไหนก็สวยอะนะครับ คุณก็จะได้รู้สึกว่าเอ้ยมาถึงญี่ปุ่นแล้ว แล้วก็ริมทะเลโยโกฮาม่าครับ แล้วก็ดูวิวก่อน สบาย แล้วก็ทุกคนก็มากินข้าวด้วย มากินวิวด้วยนะครับ อันนี้สำคัญนะ แล้วก็เราไป กินข้าวเสร็จแล้วนะ เราไปเที่ยวต่อนะครับ
คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยสิคะว่าอากิไม่ได้ตาฝาดไปคนเดียว คุณพิธีกรของเราประเดิมเมนูแรกด้วยเมนูสุขภาพแบบนี้ฮิโรซังของเราเปลี่ยนไปหรือนี่เป็นแค่ออเดิร์ฟก่อนจะไปจัดหนักกันแน่นะคะเนี่ย Aloha Table เป็นร้านอาหารสไตล์ฮาวายที่มีอยู่หลายสาขาในประเทศญี่ปุ่น ความฮอตของอาหารฮาวายของร้าน Aloha Table ถึงขั้นขยายสาขาไปทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยจ้า ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ความพิเศษของร้าน Aloha Table คือเมื่อคุณสั่ง main course คนละ 1 จาน คุณก็สามารถเลือกเครื่องดื่มและซุปเพิ่มเติมได้แบบบุฟเฟ่กินได้เท่าที่คุณอยากกินไปเลยจ้า แถมบรรยากาศในร้านก็ดีสุดๆ กินอาหารจิบกาแฟไปชมวิวทะเลโยโกฮาม่าไป โอ้พูดได้คำเดียวว่าเพลิน หนังท้องตึงแล้วหนังตายังไม่หย่อนแน่นอนค่ะ เพราะเวลาแห่งความสนุกจะเริ่มขึ้นแล้ว อย่างที่อากิบอกไปตั้งแต่ต้นว่าทริปนี้จะเป็นการขับรถเที่ยวแบบ 4 วัน 3 คืน เพราะฉะนั้นเป้าหมายต่อไปอยู่ไม่ไกลจากโยโกฮาม่า แต่จะเป็นที่ไหนนั้นออกเดินทางพร้อมกันเลยจ้า
ไปกันต่อครับ แล้วก็กำลังไปตอนนี้เราเรียกว่า area นี้นะเรียกว่าโชนางนะครับนี่ถึงทะเลแล้ว ซ้ายครับผมซ้ายครับผม ถึงทะเลแล้วครับบริเวณเรียกว่านะครับหาดไซโมกุซะนะครับเมืองไทยครับเวลาขับรถเนี่ยเลี้ยวซ้ายผ่านถนนใช่ไหม เนาะ ญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ผ่านนะฮะ คือหยุดนะครับไฟแดงก็คือหยุดนะครับเมืองไทยสีเหลืองก็ ซื่อ <laughs> ใช่ไหมครับ สีเหลืองก็หยุดนะครับ แล้วก็สีเขียวค่อยไป ถ้าคล่อง ดูทะเลสิครับ โอ้โห อันนี้ก็คือ ไซโมกุซะบีช
ปล่อยหนุ่มๆไปเที่ยวกันเองมันก็จะชิลๆแบบนี้ละค่ะ บริเวณชายหาดไซโมคุสะเป็นชายหาดที่ตั้งอยู่ในจังหวัดคานางาวะในช่วงหน้าร้อนบริเวณนี้จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่พากันมาเล่นน้ำคลายร้อนหรือกิจกรรมทางน้ำต่างๆ เนื่องจากเป็นชายหาดที่อยู่ไม่ไกลจากโตเกียวสามารถเดินทางมาได้เพียง1ชั่วโมงกว่าๆโดยชายหาดแห่งนี้นะคะจะเปิดให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำแค่ช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคมของทุกปี ช่วงนี้จึงไม่ค่อยคึกคัก มีแค่กิจกรรมทางน้ำอย่าง windsurf ที่มีมืออาชีพมาเล่นพอให้เห็นนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ
นี่บริเวณโชนัง area นี่แหละครับแถวนี้นะทะเล ของจังหวัดคานากาวะนะครับ โหแถวนั้นน่ะนะ เหมือนเมืองตากอากาศอะเราเรียกแถวนั้นอะว่าฮายามะนะครับ เล่น windsurf นะครับมันเยอะมากครับเดี๋ยววันนี้พักที่นี่กันแล้วก็ผมจะพาไปบริเวณนี้นะน่าสนใจแค่ไหนนะ เดี๋ยวจอดรถก่อน
บริเวณนี้นะคะคือท่าเรือฮายามะตั้งอยู่บนฝั่งของอ่าวซางามิ ท่าเรือแห่งนี้นะคะเปิดมาแล้วกว่า 65 ปี ในอดีตเคยได้รับเลือกให้เป็นสถานที่จัดการแข่งขันเรือยอชในเทศกาลกีฬาแห่งชาติด้วย ถึงเวลาจะผ่านมายาวนานกว่า 65 ปี แต่คนที่นี่ก็ยังรักษาเป็นอย่างดีเพื่อสามารถใช้ประโยชน์ได้จนถึงปัจจุบันค่ะ
คือบริเวณนี้นะฮายามะซิตี้ ตอนเด็กๆเนี่ยผมอยากมาอยากมีบ้านสัก ที่หนึ่งอ่ะอันนี้คือความฝันเล็กน้อยของผมนะเพราะว่าบริเวณนี้เหมือนกับบางแสนของเมืองไทยแหละครับอยู่ใกล้เมืองแล้วก็ ติดทะเลที่สวยอ่ะนะคือคนที่ชอบธรรมชาติอ่ะ ก็อยากมีบ้านลำหนึ่งที่บางแสนนะอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ
ที่ต่อไปอากิบอกเลยว่าใครเป็นสายอนิเมะจะต้องกรีดร้อง เพราะว่าฮิโรซังจะพาไปตามรอยสถานที่ที่อยู่ในอนิเมะชื่อดังที่แค่เอ่ยชื่อมาทุกคนก็จะต้องร้องอ๋อเป็นแน่นอน แต่จะเป็นเรื่องอะไรอากิว่าให้หน้าที่เฉลยเป็นของคุณผู้ชายแล้วกันนะคะ
โอเค thank you ถึงแล้วครับ จำได้ไหมคุณผู้ชมตอนนี้เราเคย แนะนำตอนนั้นนะเคยไปตอนนั้นนะ เอโนชิมะเกาะเอโนชิมะครับตอนนั้นนะเราอยู่ตะวันออกตอนนี้นะครับผมมาที่นี่เพราะว่าประมาณอายุ30ครึ่งครับประมาณ30อ่ะ น่าจะรู้การ์ตูนชื่อดังก็คือ การ์ตูนบาสเกตบอลนะครับ SLUMDANK รู้จักไหมฮะ ฉากนี้นะ ไปดู จำได้ไหมตอนนี้ฮะฉากนี้ SLUMDANK อะ ตอนนี้นะครับ อยู่บริเวณนี้เลยครับข้างหน้า high school คามาคุระนะฮะ เดี๋ยวพาไปดู ไม่เชื่อพาไปดู
ใช่แล้วค่ะอนิเมะที่อากิหมายถึงก็คือการ์ตูนเรื่อง SLUMDANK นั่นเอง
ตอนนี้เรามา ถ่ายเหมือน SLUMDANK คนหนึ่งก็มานะตามมานะแต่จริงๆที่นี่
ดูเหมือนคุณพิธีกรของเราตอนนี้นะคะกำลังอินกับบทบาทของซากุรางิตัวเอกของ SLUMDANK กันอยู่สินะคะเนี่ยแต่เอ๊ะคุณผู้ชมว่ามันแปลกๆหน่อยไหมล่ะคะทำไมตรงนี้มันไม่เห็นเหมือนภาพที่ฮิโร่ซังให้เราดูมาก่อนหน้านี้เลยเนาะ
เหมือนซากุระกิไหมฮะฮานามิจิไหมฮะ จริงๆแล้วนะ ที่นี่นะไม่ใช่ ที่ตอนนั้นเลยนะครับเพราะว่า ถ้าไปคนจริงเนี่ยนะ เดี๋ยว คนเยอะฮะตอนนี้คนจีนคนไต้หวันเนี่ยเยอะมากเขาเลย เราให้ดูเหมือนนะฮะแต่จริงๆเนี่ยจะพาไปครับป่านเนี่ย
แน่ใจนะคะที่บอกว่าอยากพามาดูของปลอมก่อนเพราะว่าของจริงคนเยอะหรือว่าพามาผิดที่จริงๆกันแน่คะเนี่ย
ลองดูสิเรายืนรอนานขนาดนั้นคนหนึ่งก็คิดว่าจะ ของจริงอ่ะป่านนั้นดูดิครับคนนั้น มาถ่ายด้วยจริง คุณบอกดิ ที่ไม่ใช่นะครับไปบอกแล้วกันผม <laughs> ฝากด้วยนะ
เล่นมายืนเก๊กแบบซากุรางิสั้นนานสองนานเอาซะนักท่องเที่ยวแถวนั้นนะคะเข้าใจผิดตามกันไปเลยนะคะฮิโร่ซังช่วงหน้าตามมาลุ้นกันต่อค่ะว่าฮิโร่ซังจะเจอฉากดังจากการ์ตูน SLUMDANK ของจริงได้หรือไม่続きは CM の後ですสนับสนุนโดย YouTube WabisabiTV
โอ้ยโอ้ยมาแล้ว <laughs> ที่นี่แน่เลย ที่นี่คนจริงครับดูสิครับคุณผู้ชม อย่าเข้าใจผิดนะครับไม่ใช่ว่าโรงเรียนเลิกแล้วนะครับเวลานี้ครับ อย่างเที่ยงเลย <laughs> ก็คือ ทุกคนชอบดูการ์ตูน SLUMDANK นะจนถึงมาถ่ายรูปที่นี่แหละ นะฮะ ไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะนักท่องเที่ยวแหละ เข้าไปดูอยากดูคนจริงใช่ไหม เอาไปดูครับ เข้าใจใช่ไหมครับเมื่อกี้เราถ่ายสบายๆ <laughs> เราเลือกที่สบายๆอะครับแต่จริงๆที่นี่จริง เมื่อกี้ก็ใกล้ๆกันนะอันนี้ของจริงนะ ค่ะกำลังทัวร์เรามานะคะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> ตกใจนะครับ ทัวร์รถทัวร์มานะครับすごいな SLUMDANK すごいわ
ถ้าใครเคยดูการ์ตูนเรื่อง SLUMDANK จะต้องคลับคล้ายคลับคลากับภาพมุมนี้แน่นอนค่ะ เพราะว่ามุมนี้เป็นมุมที่ซากุรางิตัวเอกของเรื่องมายืนอยู่ขณะที่รถไฟวิ่งผ่าน ก่อนที่จะเผยให้เห็นหญิงสาวที่เขาตกหลุมรักอยู่เบื้องหลังพร้อมกับวิวทะเลแบบไกลสุดลูกหูลูกตาที่เป็นฉากเปิดของเรื่อง และรถไฟสีเขียวครีมที่ปรากฏในเรื่อง ก็คือรถไฟสายเอโนเดนขบวนนี้ที่วิ่งให้บริการอยู่จริงๆ ในที่สุด mission ตามรอยอนิเมะก็สำเร็จแล้วค่ะ
เป็นยังไงฮะเหมือนไหมฮะซากุระกิมาด้วยนะครับ <laughs> น่าสนใจครับก็การ์ตูนก็คือแรงบันดาลใจสำหรับเด็กนะครับแล้วก็ให้เป็นการท่องเที่ยวช่วยท่องเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณครับคนที่นักเขียนการ์ตูนครับ <laughs>
อย่างที่บอกว่าบริเวณนี้นะคะเป็นทางรถไฟจริง ถนนจริง มีการจราจรจริง เพราะฉะนั้นนะคะหากใครแวะเวียนมาถ่ายรูปตามรอย SLUMDANK ตรงนี้แล้วนะคะ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายและไม่รบกวนการดำเนินชีวิตของชาวบ้านแถวนั้นด้วยนะคะ
ที่นี่นะ วิวสวยมากนะฮะเพราะว่ารถไฟใกล้ชิดแบบนี้แหละไม่ค่อยมีที่อื่นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ค่อยมี เพราะว่าอันตรายมากครับคุณเวลาวันนั้นมีสีคุณระวังเข้า <laughs> ใช่ สีเส้นเหลืองนะคุณอยากได้สวยอินสตาแกรมช่างไอจีช่างอยากให้สวยปึ๊กโห อันตรายมากเลยครับระวังนะครับนี่ก็สถานีรถไฟของเส้นเอโนชิมะเดนเตสึนะครับเส้นเอโนชิมะเนี่ย น่ารักนะ กับพื้นที่ได้ไงครับก็เลย สถานีรถไฟก็เนี่ยผอมอย่างนี้เลย <laughs> ผอมแค่นี้ เนี่ยสถานีรถไฟเอโนชิมะเดนเตสึนะครับ
รถไฟสายเอโนเดนเป็นรถไฟสายท้องถิ่น มีเส้นทางการวิ่งกว่า 10 กิโลเมตร โดยมีจุดเริ่มต้นจากสถานีคามาคุระผ่านเกาะเอโนชิมะ จนไปสุดขบวนที่สถานีฟูจิซาวะ ด้วยทัศนียภาพที่สวยงามกับขบวนรถไฟที่วิ่งเลียบชายทะเลแบบนี้ อากิไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมรถไฟสายเอโนเดนจึงถูกยกให้มาอยู่ในอนิเมะเรื่องดังอย่าง SLUMDANK ขนาดคุณพิธีกรของเราก็ดูจะเพลินกับที่นี่ไม่น้อย สงสัยจะได้มุมถ่ายรูปสวยๆไปอีกเพียบ ขับรถไปเที่ยวไปไม่ต้องวางแผนอะไรมากมาย เผลอแป๊บเดียวนะคะ ก็จะหมดวันกันแล้ว ว่าแต่คืนนี้สามหนุ่มจะพากันไปพักแถวไหนกันนะ
ทีมงานเราพักที่นี่ครับ ก็คือแถวนี้นะครับเรียกว่าไซโมกุสะนะครับแล้วก็ หน้าทะเล มีอันนี้ Good morning ไซโมกุสะครับ ก็ไปเลยครับ น่ารักนะ หน้าทะเลครับเข้าไปแล้วครับこんにちはお邪魔します。失礼します。いい感じですね。こんにちは。すごいジャパンです。はい、すごいジャパンです。ヒロです。
はい。
あ、ここなの？
あ、そうなんですよ。
あ、ここなんだ。
にもあるんですけど。
ここなんだ。
あ、そうなんですよ。
<laughs> あ、そう。この部屋なんですね。僕らが予約したの。ああ、オッケー。ポンチョン本人だ。 <laughs> ตกใจいいですか？お邪魔します。失礼します。あ、可愛いじゃないですか。あ、可愛いじゃないですか。すいません、お名前は。
あ、私、レイラ。
レイラ。
はい。
レレレレレレレイラ。ごめんなさい。レイラ。ここじゃあ男3人で。
あ、そうですね。
そうですね。じゃあ一つカバン置いて。お、น่ารักนะ。なんか笑顔が素敵ですね。
あ、ありがとうございます。
はい。
<laughs>
ผู้กำกับบอกครับพี่ฝากบอกคุณตากล้องมานี้สวยนะอันนี้คือเทียนสองจันนะ สายกว่านอนได้เลยนะครับโคนั่นกับ特別ななんかありますかルールみたいなの。
まあ、10時で就寝っていう感じで、
じゃあこっち10時で就寝。
はい、なんか朝を
はい。
気持ちよく目覚めていただくためにっていうのはあるんですけど、
はい、みんなサーフィンやってる人とかですもんね。ここに泊まる人ね。ทุกคนนะตอนเช้าตื่นเช้ามากใช่ไหมก็เลย4ทุ่มนะต้องนอนแล้วはい
そうですね。なんですけど、そうなんです。
静かにするということ。
まあ、基本はっ
基本は。はい。
ていう感じ。
わかりました。もういい笑顔ですね、本当ね。素敵でね。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。こんな近かったんだ。คุณผู้ชมระวังนะเกสต์เฮาส์อาจจะบางทีอ่ะมันจะอยู่กับคนอื่นนะไม่เหมือนโรงแรมที่มีการเป็นการเสียงได้อ่ะก็คือเวลาใช้แบบนี้บริการแบบนี้นะราคาถูกราคาดีนะ แต่ใช้เงียบนิดๆนะครับนะจะได้เรียบร้อยนั่นแหละนะประเทศไทยคนเล่านะครับผมสวัสดีครับพาไปดูข้างหน้าครับพาไปดูข้างหน้าครับ
Good Morning ไซโมกุสะเป็นที่พักสไตล์เกสต์เฮาส์ที่ตั้งอยู่ริมทะเล บอกเลยค่ะว่าบรรยากาศที่นี่มันชิลมาก มาทะเลมันก็ต้องพักริมทะเลถึงจะถูก ได้ยินเสียงคลื่นที่ซัดกระทบชายฝั่ง ได้เดินออกมารับลมจากทะเล มันเป็นการชาร์จพลังได้ดีจริงๆค่ะ Good Morning ไซโมกุสะมีห้องพักให้เลือกกว่า
โรงแรมดีจัง
7 แบบ โดยวันนี้นะคะทีมสุโกยเจแปนเลือกห้องพักที่มีชื่อว่าเอโนชิมะ ประกอบไปด้วยเตียง 2 ชั้นสำหรับ 4 คน ค่าบริการจะอยู่ที่ 5,000 ถึง 6,000 เยนต่อคน โดยราคาจะขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เข้าพักค่ะ ภายในห้องมีมุมให้ล้างหน้า แปรงฟันเล็กๆ ใครมาเป็นแก๊ง อยากได้ที่พักชิลๆราคาถูก อากิแนะนำที่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยจ้า
ตากล้อง มาได้แล้ว
ได้ที่พักชิวๆมันก็ต้องจัดปิ้งย่างรับลมกันแบบนี้สิคะ บอกก่อนว่าช่วงเดือนมีนาคมที่รายการไปถ่ายทำจะไม่มีบริการปิ้งย่างแบบนี้นะคะ แต่วันนี้ฮิโร่ซังของเรา request เป็นกรณีพิเศษ เพราะฉะนั้นใครมาแล้วอยากได้บรรยากาศปิ้งย่างริมทะเลแบบนี้ ก็ต้องรอช่วงหน้าร้อนประมาณเดือนกรกฎาคม จนถึงเดือนกันยายนเท่านั้นนะคะ
ありがとうございます。おー、すげえ。
はい。
すいません、こんなやってもらって。
ポン酢とタレ。
ポン酢、タレ、はい。ありがとうございます。いい感じですね。
いい感じです。
はい。はい。ちょっと聞いていいですか？タイ来たことありますか？
あります。
あります？
はい。
เคยมาเมืองไทยแล้วครับいつ、
あります。
どこで、どこに来て、
あ、バンコクで
どこで何を？バンコクで
何したかな。
何したか？ワットポ
あ、行きました、行きました。
ー。行きました？
王宮。
ไปวัดโพ
ウィークエンドマーケット。
ウィークエンドマーケットไปจตุจักรมาครับ
すごい、
どうでした？タイの人。
安くしてくれて、
安くしてくれた？
すごい優しかっ
ลดราคาให้เต็มที่แล้วก็ใจดีอะครับ また来てくださいね。
た。あ、また行きたいです。
はい。ありがとうございます。じゃあちょっといただきますね。
はい、どうぞ。
はい、ありがとうございます。เขาเคยมาเมืองไทยที่กรุงเทพ ไปวัดโพ แล้วก็วัดพระแก้ว วัดพระแก้ว แล้วก็ไปจตุจักร ลดราคาให้เต็มที่ใจดีครับ ประมาณนั้นนะฮะ รสชาติดี คือคุณผู้ชมนะ อันนี้บอกไว้ก่อนอันนี้เฉพาะหน้าร้อนญี่ปุ่นนะครับคุณก็ลองดูได้นะครับคือผมอยากให้ แนะนำว่าบรรยากาศทะเลญี่ปุ่นนะครับจากสนามบินนาริตะเนี่ยไม่ไกลนะฮะไม่ว่าใช้รถไฟก็ได้แล้วก็รถบัสก็สะดวกนะครับทีมงานเรามีกระเป๋าใหญ่ นั่งรถบัสนอนตื่นก็โยโกฮาม่าแล้ว แป๊บเดียวเลยนะฮะแล้วก็บรรยากาศริมทะเลเนี่ย สวยมากครับ ผมเป็นคนที่เกิดที่ริมทะเลเลยครับก็เลยอยากจะแนะนำ สุดยอดริมทะเลของญี่ปุ่นนะครับจากนี้ไป ถึงตอนนั้นเลยเนาะ ฟูจิซังอยู่ตรงนู้นเลยล่ะครับเดี๋ยวผม แนะนำริมทะเลญี่ปุ่นเนี่ย สวยแบบไหนมีไลฟ์สไตล์แบบไหนนะครับ อันนี้แค่เริ่มต้นครับคุณผู้ชม ติดตามต่อไปเที่ยว road trip นี้นะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ
วันนี้ปล่อยให้หนุ่มๆจัดการอาหารที่อยู่ข้างหน้าไปก่อน แต่ความสนุกความสุโก้ยของ road trip ในครั้งนี้ยังไม่จบง่ายๆแน่นอนค่ะ
ある研究者が言っていた。人間には27種類の感情があるという。だったら、それらすべての感情を使って楽しもう。いよいよ始まったロードトリップ。ヒロ。
ซากุระมาแล้วจ้า สุโกยเจแปนสัปดาห์หน้ากับ road trip ตะลุยญี่ปุ่นแบบยาวๆ 4 วัน 3 คืน ตามมาดูกันต่อว่าวันที่ 2 ของทริปนี้ฮิโรซังจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ของจริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ติดตามชมได้วันศุกร์หน้าเวลาประมาณ 5 ทุ่มทางช่องวัน 31 สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะโอยาซึมินาไซ
สีเหลืองฮะสีเหลืองให้รีบนะฮะให้ไวๆใช่ไหมฮะนะฮะ
สีแดงนี่ให้ไวที่สุด
สีแดงไวสุดอะอย่าพูดแบบนี้ฮะ ไม่ดีนะฮะอันนี้ไม่ดีเอ้ยเสียเขียวไปได้แล้วครับสีเขียว ผมอยากรู้ว่าเขาจอดรถยังไงเนี่ย อันนี้จอดรถยังไงคะเนี่ย อันนี้ที่จอดรถนะ อ๋อที่มออ๋อใช่ใช่มอเตอร์ไซค์ อันนี้เข้าบ้านลำบากมากเลยนะ เข้าบ้านลำบากมากเลย ข้ามตัวนี้ก่อนแล้วก็ค่อยมา ก็เขาก็ชอบอ่ะนะ แล้วเจอถนนแบบนี้นะอย่าข้ามไปข้ามมานะครับนะเดี๋ยวอันตรายครับ คนที่เรียกหมาอะไรเนี่ยนะต้องระวังด้วยนะนะฮะรถไฟปิ้ว เชือกอย่างเดียว